มันถึกทุกหลังตรงนี้นะนั่น ปุ่น นี่ที่ยกได้นี่สี่นั่นว้าย มาแต่มืดละ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ ครับสวัสดีครับตอนแรกครับตอนค่ำๆนี่ครับมื้อนี้ครับ เสียบเหยื่อไว้บางเช้าครับ เสียบเบ็ดครับมายามเบ็ดแล้วครับพี่น้องเนี่ย ผมก็เสียบเหยื่อไว้ยามเช้าลองเบิ่งกลางเว้นครับพี่น้อง ว่ามันสิถึกบ่ครับ เลยก็มามาตื้มเหยื่อนำแล้วไว้กลางคืนนะครับพี่น้อง ก็เลยลอง เสียบเหยื่อไว้กลางเว้นครับแต่แต่เช้าพุ่นแหละเสียบแล้วก็กลับบ้านครับ ตอนนี้ก็มา เสียบเหยื่อ อีกครับ เสียบเหยื่อไว้กลางคืนเลยครับนี่ กลับมาลุ้นเบิ่งว่าสิ ปลาสิกินกลางเว้นบ่ครับ กันกินกลางเว้นก็ บ่ต้องใส่กลางคืนดอก <laughs> ยามเช้าก็มาเสียบเลยล่ะ อันนี้ลองเบิ่งได้ซื่อครับพี่น้อง ลองดู
ถ้าไม่ลองไม่รู้
เออปลาเยี่ยวก็ ถือว่าปลาเยี่ยว
อ๋อท่านไหนเบิ่งเลยนี่
อ่ะว่าท่านได้เบิ่ง
ถือบอกอะไรเสียบเนื้อเศร้า
ว่ามันได้ใส่เหยื่อครับ อัน อันนี้ก็มาเสียบลองเบิ่งซื่อดอก กัน ถ้ามันกินกลางเว้นเฮามา ยามเช้ามาเสียบเหยื่อไว้เลย ว้า นั่น คือยังจึกจึกจึกอยู่ ส่งสัญญาณมาแล้ว นั่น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 โอ้ยคือละ แม่นคือละบัดนี้ นั่น พี่น้อง กดปลากด โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้ กันตัดเบ็ดอะไรได้เสียบไว้ยามคืนเอง ฮะ
มันถือหลายก็จะต้องตัดโยมทำหรอก
เออมาค่ำแล้ว ว้ายตาเหี่ยว บ่ต้องใส่กลางคืนดอกมาใส่กลางเว้นม่วนกว่า
ต้องเว้นไปกลางคืนว่าทำมัน
อืมครับปลา ว่านี่ปลดได้บ่ อู้ ปลดบ่ได้เลยเฮ็ดจังได๋เอา อืมสิตึกก็ตัดแล้วนี่ อ่ะ ครับ ตัดเสือกเอา ตัวใดมันเหลือเหยื่อก็เอาไว้อีกครับ ไง นั่นโอ้ ส่งสัญญาณมาอีกแล้วตัวนี้งึกงึกอยู่ อ่ะนั่น ท่านหอดแล้ววะนี่ โอ้คือแล้วตัวนี้ โอ้เบ็ดมันนี่คือยังห่างแต่ว่า โอ้ นี่ ครับ นั่น เออสองตัวเลยครับพี่น้องนี่นี่นี่ ปลากดปลากดโอ้ย อย่างซีดีเถอะ อืมปลดบ่ได้เลยพี่น้องวันนี้เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดได้สิได้ เสียบเหยื่อไว้กลางคืนบัดนี้ บ่ได้กลางคืนก็ซ่านแล้วเนาะหามันได้กลางเว้นแล้วก็ดี โอ้ย
ถือดีมาเลยจมผู้เดียวเลย
เอ้ยเมื่อนี่ได้จักตัวแล้วมาหั่น ถือว่านี่เบิ่งว่านี่ นี่นี่
ไปกังเว้นนะ
กลางเว้นเหรอยึดตื้อเสียบเหยื่อบางเช้าเนี่ย ตอนนี้ค่ำแล้วเด้อสิมืดก่อนแล้วบ่ คันถึกจะจังซี่ บ่ได้ดอกนี่ เฮ็ดจังได๋เอา อืมมีแต่ตัดเสือกเลยบัดนี้ตาย ได้ยังเสียบเหยื่อบัดนี้ ต้องเอาเบ็ดมามัดไหม อืม นั่นนั่นว้าย มาแต่มืดละ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่วะนี่ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยนี่ โอ้ตัวนี้คืออยู่ครับ โอ้คันใดแต่รุ่นนี้นี่ โอ้มือมันเกี่ยวครับ อืมครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ ตัวใหญ่ เบื่อเรือเบื่อเรือเบื่อเรือโอ้กันได้แต่รุ่นนี้มันตายเหนียว โอ้กันได้ใหญ่แต่คือตัวนี้ไหม ยังบ่มีอ่ะตัวใหญ่บ่มีลายๆเนี่ยโอ้ มันบ่ใครกินเบ็ด โอ้กินเลิกเนาะ มีแต่ตัดเสือกแล้ว ครับพี่น้อง มีอีกบ่ นานนานโอ้ โอ้ ปักมือตัวนี้เลยให้เลือดเลือดนี่ พี่น้อง นั่น นั่น มันถึกทุกหลังตรงนี้นะนั่น ปุ่น นี่ที่ยกได้นี่สี่สี่หลังนี่ครับ ห้าเอ๊ะจากนั้นมานี่ติดกันเลยครับพี่น้อง โอ้ เหือคือบ่มานะโอ้ยเบ็ดเกาะเหือตัวนี้ นั่น ไว้ยังดึงไว้ โอ้ นั่นเลือดเลยวะ นั่นว่าตัดเงียงได้นี่ยังอับ เกาะมือได้ครับ โอ้ยมีแต่ตัดแล้วบ่ได้เสียบเหยื่อดอกเด้อบัดนี้ มองถึกดีเลยบ่ได้ เสียบเหยื่อครับ ตัดเลยนะครับ นี่ ครับ เบื้องว่านี่ หุ่น อู้ นี่ พี่น้อง มาเบิ่งก่อนอ่ะ ฮะ เป็นแถวไปเลยนี่นี่ ครับ นั่น มาดูนะครับพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งครับ เอามาแต่พุ่นก่อนมาเริ่ม เริ่มมองเก่าครับ เอ้ยคือแท้เนาะฮะ ต้องใส่กลางคืนเนาะพี่น้องคันมันกินแบบนี้ โอ้ปักมือเลือดเลยครับ นะ บ่ต้อง โอ้ ครับ อืม ของมีคมครับมีพิษนำนะครับพี่น้องอันนี้ อันนี้เกาะปลาพอพุดใดมันครับ นะ โอ้ ปุดแล้วก็เสียบเหยื่อไว้ก่อนครับ ไว้นี่โอ้เนี่ยเหยื่อกับเปื่อยเนาะเหยื่อหมดแล้ว คือไว้ยามคืนอีกครับ อ่ะยังคือแต่เนาะพี่น้อง คือคือคือ ปลามากินกลางเว้นก่อน ว่าสิขึ้นเป็นหมู่แหละพี่น้อง เมื่อมันถึงเรื่องกันไปเลยนี่ครับนี่ นี่ก็ถึกครับ นี่ นี่ก็ถึกอีกนั่น โอ้ โอ้เว้นกับคำไว้เนาะ คันถึก สุดเพียงเฮ็ดจังไดสิ ปลดทันปลดแล้วครับต้องตัดเอาแล้วเอ้า นี่ นี่อีก โอ้ตัวนี้ตายตัวพี่น้อง โอ้บ่ตายตัวครับ นี่ที่ถึกแต่เช้าวันว่านี่ โอ้ อะไรพอปลดได้กับปลดครับเสียบเนื้อก่อน หลุนเบิ้งพี่น้อง อาจจะมืดคนเด้อสิถึกสุด เพียกบอลครับ เบิ่งอีกครับเบิ่งอีก อืม น่านน่านน่านครับ ข้ามเฟียก ผักเอ่อข้ามหน่วยหนึ่งเอ้ครับนี่ นี่ นี่ครับเอาอีกแล้วครับ โอ้ยม่วนเนาะกันถือจังซี่ครับ คำแล้วเด้อพี่น้องสิมืดแล้วเด้อวันนี้ มามาคำโพดครับ ว่าจะมาเสียบเนื้อคิดคิดว่าจะมันจะ บ่ถือดีจังซี่ครับกลางเว้นกันไหน โอ้ ปลามันสิขึ้นเป็นบางหม่องเด้ครับพี่น้อง ขึ้นเป็นบางหม่อง อ่าหมดแล้วว่านี่ครับ มาแต่พี่บ่เห็นถือครับ อืมตัวนี้ตัวน้อยครับ อืมครับ ตัวน้อยตัวน้อย โอ้ยปลดเอาก่อน อืม อืม บักหอย คันยังมามาจับ มากินเหยื่อคักแท้พี่น้องเป็นปุ่มเป็นปุ่ม อ่าดากแหลมๆครับก้นแหลม กันมันจับแล้วปลาบ่กินแล้วครับพี่น้อง ครับเป็นปุ่มอยู่ โอ้ผลเหยื่อไว้ท่าน อืม โอ้เหยื่อก็เปื่อยพี่น้องเอ้ย เปื่อยครับ อืม มาลุ้นมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เช้ามาลุ้นอีกเทื่อนึงครับ สิมืดแล้วหายไปเย้าแล้วล่ะไป เออ พี่น้องมื้อนี้ก็ มายามเบ็ดครับใส่ไว้กลางเว็นก็ ก็หมานดีครับมันขึ้นหม้องหนึ่งครับเครื่องหนึ่งด้วยพุ่น ถึกติดกันเลยครับพี่น้อง โอ้ดีครับ เสียบเหยื่อไว้ยามเช้าครับลองเบิ่งก็ได้ผลอยู่ครับ ครับรับมื้อนี้ก็ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ครับตะไคร้ กดติดตามนำในด้วยครับ รับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ